ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ คนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะต้องตัดสินใจเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่การเลือกสสค่ะ เพราะว่าเราจะมีบัตรอีกใบหนึ่งในมือ เป็นบัตรลงประชามติสีเหลืองที่มีคำถามแค่ข้อเดียว แต่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศเราแบบมหาศาลเลย
ครับคำถามนั้นก็คือท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ซึ่งคำตอบไม่ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางกติกาหลักของประเทศเราไปเลยนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้มันก็เหมือนกับเอ่อการยืนอยู่บนทางสองแพร่งที่แต่ละเส้นทางก็มีเหตุผลมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันในสองมุมมองนี้สำหรับดิฉัน ดิฉันมองว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ คือทางออกเดียวที่จะสร้างรากฐานประชาธิปไตยที่มั่นคง และเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงได้ค่ะ
ส่วนผมจะขอเสนอมุมที่ต่างออกไปนะครับว่า การเดินหน้าอย่างระมัดระวังด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา คือแนวทางที่อืมเหมาะสมและปลอดภัยกับสถานการณ์ของประเทศเราในตอนนี้มากกว่าครับ
สำหรับดิฉันนะคะ หัวใจของเรื่องนี้มันเรียบง่ายมากเลย คือเรื่องของความชอบธรรมค่ะ เราจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง ถ้ากฎหมายสูงสุดของประเทศเรา ยังคงมีคำถามตัวโตๆติดอยู่ว่า มันมาจากไหน รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยถูกกำเนิดขึ้นในยุคที่อำนาจไม่ได้มาจากประชาชน สภามาจากไหนเราก็รู้ๆกันอยู่ กระบวนการร่างก็ไม่ได้เปิดให้คนมีส่วนร่วมอย่างที่ควรจะเป็น แถมการลงประชามติครั้งนั้น ก็มีข้อครหาเยอะมากเรื่องความเสรีและความเป็นธรรม ดังนั้นการโหวตให้มีฉบับใหม่ มันไม่ใช่แค่การแก้กฎหมายนะคะ แต่มันคือการฟื้นความชอบธรรม คือการบอกว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกระบวนการที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันจริง ๆ ค่ะ
ครับผมเข้าใจประเด็นเรื่องความชอบธรรมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เถียงเลยว่าที่มาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ มันสมบูรณ์แบบ แต่ผมอยากจะชวนมองในมุมของความเสี่ยงและความเป็นจริงในปัจจุบันมากกว่า การที่เราจะบอกว่าล้มกระดานทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่เนี่ย มันฟังดูดีในเชิงอุดมการณ์นะ แต่ในทางปฏิบัติมันคือการเปิดกล่องแพนดอร่าที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงและควบคุมไม่ได้ การแก้ไขรายมาตรามันอาจจะไม่สวยหรู แต่มันคือการเดินอย่างมั่นคง เราเจาะจงไปเลยว่าปัญหาอยู่ตรงไหน แล้วแก้ตรงนั้น มันจำกัดวงของความขัดแย้งได้ และที่สำคัญคือมันปฏิบัติได้จริง โดยไม่สร้างวิกฤตใหม่ขึ้นมาทับถมของเก่าครับ
แต่การแก้ทีละจุดที่คุณว่าเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่เรามีบ้านที่โครงสร้างมันทรุดไปแล้ว แต่เรากลับเอาแต่ทาสีผนังใหม่ ซ่อมหลังคาที่รั่วเป็นจุดๆนะคะ ปัญหาจริง ๆ คือเสาเข็มกับคานมันร้าว การปะผบแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรในระยะยาวเลย ปัญหาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบไปหมด ตั้งแต่ที่มาของสว อำนาจองค์กรอิสระ ไปจนถึงระบบเลือกตั้งที่ซับซ้อน ถ้าเราแก้แค่เรื่องเลือกตั้ง แต่ไม่แตะอำนาจสวที่มาโหวตเลือกนายกได้ มันจะแก้ปัญหาได้จริงเหรอคะ คือมันก็เหมือนแก้อาการแต่ไม่ได้รักษาที่ต้นตอของโรคเลย
ผมว่าการเปรียบเทียบกับบ้านก็น่าสนใจนะ แต่ผมมองต่างมุมนิดหนึ่ง ในมุมผมเนี่ยบ้านหลังนี้อาจจะมีปัญหาจริง แต่คนในบ้านยังอยู่ได้ เราไม่จำเป็นต้องทุบบ้านทิ้งทั้งหลังแล้วไล่ทุกคนออกไปอยู่กลางแจ้งเป็นเวลาหลายปีเพื่อรอสร้างบ้านใหม่หรอกครับ เราสามารถรีโนเวททีละห้องได้ ห้องไหนมีปัญหามากก็ซ่อมห้องนั้นก่อน ระหว่างนั้นคนในบ้านก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ การแก้ไขรายมาตราก็เหมือนกัน มันคือการรีโนเวทอย่างชาญฉลาด เรารักษาโครงสร้างหลักที่ดีๆเอาไว้ แล้วซ่อมแซมส่วนที่พัง การทำแบบนี้มันช่วยรักษาเสถียรภาพทางการเมืองเอาไว้ได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นจากทุบบ้านทิ้งครับ
อืมดิฉันเห็นภาพที่คุณพยายามจะสื่อนะ แต่คำถามของดิฉันคือ เราแน่ใจได้ยังไงคะว่าโครงสร้างหลักมันยังดีอยู่ ความไม่ชอบธรรมตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยแหละค่ะ คือโครงสร้างหลักที่มีปัญหา การยอมรับมันต่อไปเรื่อยๆ มันคือการยอมรับรากฐานที่บิดเบี้ยว การสร้างใหม่ทั้งหมดอาจจะดูเสี่ยง แต่เป็นการลงทุนเพื่อสร้างเสถียรภาพที่แท้จริงในระยะยาว คือการสร้างบ้านบนที่ดินของเราเอง ด้วยแบบแปลนที่เราเขียนกันเอง มันจะมั่นคงกว่าการอยู่บ้านเช่าที่เจ้าของเดิมทิ้งปัญหาไว้ให้เราแก้ไม่รู้จบ ไม่ใช่หรอคะ
การสร้างบ้านใหม่ที่คุณว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอุดมการณ์ มันคือเรื่องของงบประมาณมหาศาลและเวลาที่ยาวนานมาก ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยไว้เป็นแนวทางแล้วว่า การจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย มันต้องทำประชามติกันอย่างน้อยๆ คือ สองถึงสาม ครั้งเลยนะ ครั้งแรกคือถามประชาชนก่อนว่าจะให้มีรัฐธรรมนูญใหม่ไหม ก็คือครั้งนี้แหละ ถ้าผ่านก็ต้องไปตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรขึ้นมา พอสสรร่างเสร็จ ก็ต้องเอาฉบับร่างนั้นมาทำประชามติถามประชาชนอีกรอบว่าจะรับหรือไม่รับ กระบวนการทั้งหมดนี้อาจใช้เวลา สามถึงสี่ ปี และใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านบาท คำถามคือในระหว่างนั้นปัญหาเร่งด่วนที่เราเผชิญอยู่ เช่นปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมันจะถูกพักไว้ก่อนเหรอครับ
คุณพูดถึงต้นทุนที่เป็นตัวเงิน ซึ่งดิฉันยอมรับว่ามันสูง แต่ดิฉันอยากให้ชั่งน้ำหนักกับต้นทุนอีกแบบหนึ่ง นั่นคือต้นทุนค่าเสียโอกาสของการเมืองที่ติดหล่มมาเกือบทศวรรษ ความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้น การรัฐประหารที่วนเวียนกลับมา ต้นตอส่วนหนึ่งก็มาจากกติกาที่ไม่เป็นธรรมและไม่เป็นที่ยอมรับนี่แหละค่ะ งบประมาณหมื่นล้านอาจจะดูเยอะ แต่ถ้ามันสามารถซื้อความมีเสถียรภาพทางการเมืองในระยะยาวได้ ซื้อความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติไป ซื้อสังคมที่ขัดแย้งกันน้อยลงได้ ดิฉันว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ การแก้ไขรายมาตรามันอาจจะดูเร็วกว่าประหยัดกว่าก็จริง แต่มันแก้ปัญหาไม่จบ สุดท้าย เราก็ต้องกลับมาเถียงกันเรื่องเดิมๆอีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันคือการจ่ายเงินน้อยๆ แต่จ่ายไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น
ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้ทนอยู่กับของเดิมไปตลอดนะ แต่เราเลือกแก้ปัญหาที่เร่งด่วนและเป็นที่ยอมรับร่วมกันก่อนได้ไหมล่ะครับ เช่น เรื่องอำนาจสวในการเลือกนายก หรือเรื่องระบบเลือกตั้ง ประเด็นพวกนี้สามารถแก้ไขเป็นรายมาตราได้ และทำได้เร็วกว่าการรอร่างใหม่ทั้งฉบับมาก มันคือการเลือกเก็บผลไม้ที่อยู่ต่ำหรือ low hanging fruit ก่อน เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมในเวลาอันสั้น สร้างความหวังให้ประชาชนได้ทันที ไม่ต้องรอความฝันลมๆแล้งๆที่ไม่รู้จะสำเร็จเมื่อไหร่ แถมยังเสี่ยงพังทั้งหมดอีกด้วย
แต่การเลือกเก็บผลไม้ที่อยู่ต่ำอย่างที่คุณว่า มันไม่ได้แก้ปัญหาว่าทำไมต้นไม้มันถึงออกผลได้แค่นี้ไงคะ มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ดินที่มันไม่มีคุณภาพ ปุ๋ยที่มันไม่ดี การร่างใหม่คือการลงไปดูแลที่รากของต้นไม้ คือการปรับปรุงดิน เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เพื่อให้ต้นไม้ต้นนี้มันเติบโตอย่างแข็งแรงและออกผลให้เราเก็บกินได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่ผลไม้ไม่กี่ลูกที่อยู่ไกลมือ การแก้รายมาตรามันแก้ปัญหาเชิงอาการ แต่การร่างใหม่คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะ
โอเคครับ ถ้าเราจะพูดถึงความเสี่ยงกันจริง ๆ มันมีประเด็นหนึ่งที่ใหญ่กว่าเรื่องเงินและเวลา ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลที่สุด นั่นก็คือการเปิดทางให้มีการแก้ไขหมวด หนึ่ง บททั่วไป และหมวด สอง พระมหากษัตริย์ การที่คุณบอกว่าล้มกระดานทั้งหมด มันสร้างความหวาดระแวงในสังคมทันที ว่าจะมีการไปแตะต้องสองหมวดนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง และอาจจะเป็นชนวนของความขัดแย้งระดับชาติครั้งใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมได้
ดิฉันเข้าใจความกังวลนี้ดีค่ะ และมันเป็นประเด็นที่ต้องสื่อสารให้ชัดเจนมากๆ แต่เราต้องอยู่บนหลักการของกฎหมายที่มีอยู่จริงนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย ในมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า เขาล็อกเอาไว้ชัดเจนเลยว่า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ มันคือกลไกนิรภัยหรือ safety lock ที่มีอยู่แล้ว หลักการนี้มันจะยังคงอยู่และผูกมัดสสรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย มันไม่ใช่การเช็คเปล่าที่อยากจะเขียนอะไรก็ได้ ความกังวลนี้จึงไม่ควรถูกใช้เป็นเหตุผลที่จะปิดประตูโอกาสในการมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไปเลยค่ะ
กลไกนิรภัยที่คุณว่าเนี่ย ในทางปฏิบัติมันแข็งแรงแค่ไหน ในสภาวะที่การเมืองแบ่งขั้วรุนแรง แค่การเปิดประเด็นถกเถียงเรื่องนี้ขึ้นมาก็สร้างความแตกแยกแล้วนะครับ ต่อให้สุดท้ายไม่มีการแก้ไขอะไรเลยก็ตาม บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจมันจะเกิดขึ้นทันที ผมมองว่าการรักษาเสถียรภาพในเรื่องที่เปราะบางแบบนี้สำคัญกว่า การเลือกที่จะไม่เปิดประตูบานนี้เลย แล้วหันไปมุ่งแก้ปัญหาอื่น ๆ ที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการ เช่น เรื่องการกระจายอำนาจ หรือการปฏิรูปกองทัพ มันน่าจะเป็นทางออกที่สร้างสรรค์และปลอดภัยสำหรับทุกคนมากกว่า ทำไมเราต้องเอาอนาคตของประเทศไปเสี่ยงกับเรื่องนี้ด้วยล่ะครับ
แต่การบอกว่าห้ามพูดถึงหรืออย่าไปแตะ มันก็เป็นการจำกัดสิทธิและปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วเราต้องไม่ลืมว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ต่อให้มีใครพยายามจะเสนอแก้ไขเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ เนี่ย มันก็ต้องผ่านด่านสุดท้ายคือการลงประชามติจากคนทั้งประเทศอยู่ดี ดิฉันเชื่อมั่นในวิจารณญาณของประชาชน ว่าพวกเขาสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญได้ การอ้างความกลัวมาปิดกั้นกระบวนการทั้งหมด มันเหมือนกับเราไม่ไว้ใจประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง
การพูดว่าให้ประชาชนตัดสินในเรื่องที่ซับซ้อนและมีผลกระทบสูงมาก มันอาจจะง่ายเกินไปหน่อย การเมืองที่ดีมันต้องมีการออกแบบกระบวนการที่ลดความขัดแย้ง ไม่ใช่ผลักภาระการตัดสินใจที่เสี่ยงอันตรายไปให้ประชาชนทั้งหมด การแก้ไขรายมาตราคือกระบวนการที่รอบคอบกว่า มันคือการที่ตัวแทนของประชาชนในรัฐสภา มาถกเถียงกันในกรอบที่ชัดเจน จัดการความขัดแย้งในพื้นที่ที่จำกัด ไม่ใช่การโยนระเบิดลงไปกลางสังคม และหวังว่ามันจะไม่ระเบิดครับ
เอาละค่ะ ดิฉันคิดว่าเราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นจากทั้งสองมุมมองแล้วสำหรับดิฉัน การลงมติเห็นชอบในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ มันคือการตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้า คือการเปิดประตูสู่การสร้างกติกาใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชน เพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึก และฉุดรั้งประเทศเรามานาน แม้เส้นทางข้างหน้าจะท้าทาย มีต้นทุนที่ต้องจ่าย แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อความชอบธรรมและประชาธิปไตยที่ยั่งยืน ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ค่ะ
ส่วนในมุมของผม การลงมติไม่เห็นชอบไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่ง หรือยอมจำนนนะครับ แต่คือการเลือกเส้นทางแห่งความรอบคอบ และปฏิบัติได้จริง คือการหันมาผลักดันการแก้ไขรายมาตรา เพื่อแก้ปัญหาที่ตรงจุดและเร่งด่วนได้ทันที มันคือการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจบานปลายจนควบคุมไม่ได้ และเป็นการประหยัดงบประมาณและเวลาของประเทศ การเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่จำเป็นต้องมาจากการรื้อสร้างใหม่ทั้งหมดเสมอไป การปรับปรุงอย่างชาญฉลาดก็สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าได้เช่นกันครับ
ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอย่างไร การลงประชามติครั้งนี้สะท้อนถึง วิสัยทัศน์ต่ออนาคตของประเทศที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างการเลือกที่จะสร้างความชอบธรรมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แม้จะมีความเสี่ยง กับการเลือกที่จะรักษาเสถียรภาพและปฏิรูปอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ไม่มีคำตอบไหนที่ถูกหรือผิดอย่างสมบูรณ์แบบครับ การถกเถียงของเราในวันนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลและเหตุผลจากสองมุมมอง เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วอำนาจในการกำหนดทิศทางของประเทศชาติ อยู่ในมือของประชาชนทุกคนผ่านบัตรลงคะแนนสีเหลืองในคูหาครับ